เอาได้เวลาตามนักรบงบน้อยชุดประหยัดสำหรับชุดสปินสายซิ่งมาแล้วนะคะ อีกแค่สิบชุดเท่านั้นนะคะ ลูกค้าตามมาตั้งแต่งวดที่แล้วนะคะเราก็ยังจัดกันด้วยคันขายดีเหมือนเดิมนะคะ คือเจ้า Pioneer ชาเวสสปินนะคะ ความยาว ห้าจุดแปด ฟุตต่อโคนนะคะ weight PE ห้าขีดแปดนะคะ ถ้าเป็นใส่ N ก็คือ ห้าสิบขีดร้อยนะคะ max เหยื่ออยู่ที่ สี่ร้อย กรัมนะคะ สี่ร้อย กรัม ก็จริงๆแล้วคันเขาอะเป็นคันงานทะเล ตกทะเลซะส่วนใหญ่ แต่คนไทยเอามาตกปลาสวายปลาบึกกันเยอะนะคะ ก็เป็นคันหนึ่งที่หนูบอกเลยว่าดีไซน์สวยนะคะ นี่ นี่เขาเขียนมาเลยนะคะ เป็นคันเบ็ดตกปลาทะเลนะคะ Sea Fishing Rod นะคะ เนื้อ blank ก็เพียวๆ เหนียวๆ นุ่มๆนะคะ อ่า มีความแข็งอยู่ในระดับหนึ่งนะคะ แต่ว่าไม่ถึงกับกระด้างมาก หวดงานทะเลได้ งานบนเรือได้ อ่า แล้วก็ตกพวกปลาสวายบ่อปลาบึกไซส์กลางได้สักสี่สิบหกสิบกิโลเหลือๆนะคะ ก็เป็นอีกชุดหนึ่งที่หนูบอกเลยว่าคุ้มค่า เก็บแล้วเหลือแค่ไหน ตึ๊บตึ๊บตึ๊บ ประมาณ เท่านี้ เท่านี้เองนะคะ ไว้ท้ายรถได้เลย ไม่ต้องกลัวนะคะ ไว้ท้ายรถได้ อ่ะ มา ประกบคู่กับรอกไพเอ้ยรอก WEEBASS Ethereum Silver เบอร์ หกพัน นะคะ มาสักทีนะคะ แขนแต่ง แขนเกลียวแต่งมาให้อย่างเท่นะคะ อันนี้เป็นแขนเกลียวเลยนะ อ่า มาพร้อมอลูมิเนียม knob แต่งอย่างเท่นะคะ จับง่ายไม่ไม่เจ็บมือ ข้อสำคัญคือเจ้าตัวเนี้ย มีซีลกันน้ำเข้าให้ถึงสี่จุดนะคะ มีซีลกันน้ำเข้าตรงไหนบ้างครับพี่ ตรงอื่นๆเนี่ย ไปแกะดูทีหลัง แต่ที่สำคัญเนี่ยมันคือตรงนี้ นี่ ซีลกันน้ำเข้าห้องเบรกนี่แผ่นซีลสีดำๆนี่นะคะ บางคนได้สีแดงก็ไม่ต้องกลัวของปลอมนะพี่เขาทำมาบางทีมันก็มีสีแดงกับสีดำสลับกันไม่ต้องตกใจนะคะ อ่า นี่กิ๊กเสียงเป็นแบบถ้วยนะคะ เป็นแบบถ้วยแบบนี้นะคะทำให้การใช้งานของกิ๊กเสียงเนี่ย เสียงดังได้ยาวนาน แต่มันไม่ได้ดังกลิ้งเหมือนแบบที่เราไปแต่งกันหรอกนะ อย่างนั้นน่ะมันไม่ทนนะคะแป๊บเดียวมันก็พังไอซีลกันน้ำเข้าตรงเนี้ยมันมีประโยชน์ตรงที่เวลาเราไปตกปลาทะเลอย่างเงี้ย น้ำมันเข้า ถ้ามันเป็นพวก shimano หรือ Daiwa อะไรในราคาเท่านี้เขาไม่มีให้ใช่ไหมคะ น้ำมันเข้าตรงนี้ปุ๊บมันซึมเข้าห้องเบรกอ่าตัวนี้มีแผ่นเบรกสูงถึงสี่สี่แผ่นนะคะกันไม่ให้น้ำมันเข้าไม่ให้มันบวมนะคะมันก็จะทำให้ประสิทธิภาพของกำลังเบรกเขาอะเต็มที่ที่สิบแปดกิโลนะคะลูกปืนสแตนเลสเก้าบวกหนึ่งตลับนะคะแล้วข้อสำคัญคือพวกล็อตใหม่ๆเนี่ยโรเตอร์เขาหนา body เขาแกร่งอ่า body เขาแกร่ง body เขาแกร่งนะคะทำมามีความแข็งแรงมากขึ้นขารอก แล้วข้อสำคัญคือน้ำหนักเบานะคะ น้ำหนักมันไม่ได้หนักมากนะคะ ตัวนี้เบอร์หกพันเนี่ยอยู่แค่สี่ร้อยห้าสิบแปดกรัมนะคะ รวมๆแล้วมีเสน่ห์เหลือเกินนะคะ รอกสปรินสลับซ้ายขวาได้นะคะ ตัวนี้ก็คงทำเป็นกันอยู่แล้วเนาะแถมมีประกันของบริษัท WEEBASS นะคะ สแกน คิว อาร์ Code ข้างกล่องได้เลยนะคะ หากรอกมีปัญหาส่งเข้าบริษัทได้เลยนะ ดูแลตามเงื่อนไขนะคะอ่ะมีอะไรอีกที่ยังไม่ได้พูดอ่ะเจ้าตัวนี้นะคะ จัดโปรครบชุดนะคะ พร้อมจัดส่งแล้วข้อสำคัญคือหนูแถมใส่เอ็นให้ด้วยนะคะสี่สิบหรือห้าสิบปอนด์ก็ได้อยู่ที่ลูกค้าเลือกนะคะ จาก สามพันห้าร้อยเก้าสิบ นะคะ จัดแค่สิบชุดเท่านั้นนะคะ เอาง่ายๆนะ ชุดเนี้ย หนูให้ไปที่ สองพันแปดร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ สองพันแปดร้อยเก้าสิบ บาท โอนเงินก่อนส่งนะคะ ลูกค้าที่เป็นแฟนคลับร้านหทัยฟิชชิ่ง ติดตามกันมานานนะคะ ไม่ต้องกลัวนะคะ หน้าร้านมีหน้าร้านอยู่ที่ปากซอยสุขุมวิท แปดสิบห้า นะคะ กด Google Map เช็คดูได้ประวัติยาวนานนะคะ เวลาโอนเงินเข้า ร้านหทัยเรามีเลขบัญชีเดียวนะคะ ร้านหทัยบริษัท เป็นชื่อบริษัทเลยนะคะ บริษัทหทัยฟิชชิ่ง Sukhumvit แปดสิบห้า นะคะ โอนเข้าบัญชีนี้ไม่มีทางโกงแน่นอน ไม่มีทางย้ายหนีแน่นอนนะคะ ไม่มีทางหนีหายไปไหนนะคะ จากใจคุณนะจ๊ะ ไปละจ้า